ผลปรากฏว่าโอ้โหเมื่อคืนทองคำเสียศูนย์หลุด สองพันหกร้อย ดอลลาร์นะฮะและแถมยังหลุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อีกต่างหากนะฮะนับเป็นราคาที่ตกต่ำสุดในรอบ สอง เดือนเกิดขึ้นกันแล้วแต่ดีนะครับปิดตลาดขึ้นมายังยืนเหนือ สองพันหกร้อย ได้แสดงว่าตลาดทองคำตอนนี้แกร่งอ่อนปวกเปียกหรือจะไปต่อกันแน่ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับราคาทองคำนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น gold spot ว่า future นะครับผมรายงานให้ท่านผู้ชมตอนเช้าเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะได้เห็นสีสันแนวโน้มและการตัดสินใจต่อไปนะครับเมื่อคืน gold spot เนี่ยนะครับปรากฏว่าหรือว่าราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าที่นิวยอร์กเนี่ยปิดตลาดเนี่ยตก สิบเจ็ดเหรียญสามเซนต์ต่อออนซ์นะครับมาจอดตรงไหนรู้ไหม สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม เซนต์ต่อออนซ์นะครับแต่อยากให้รู้นะครับว่านี่ตกสามวันติดนะฮะ ถ้าเกิดว่าวันศุกร์วันจันทร์วันอังคารทองคำ gold spot ส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กนั้นตก เก้าสิบเหรียญสี่สิบสามเซนต์นะครับหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆไม่มีทอนโอ้โหลงแรงนะครับในขณะเดียวกันนะครับเมื่อคืนถึงได้บอกไงว่าดีนะฮะที่ gold spot เนี่ยราคาปิดไม่ทรุดต่ำ สองพันหกร้อย ไม่งั้นเสียศูนย์จากบรรดาสายเทคนิคที่ชอบวิเคราะห์ทางเทคนิคกันเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเมื่อคืนตกไปถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์นี่คือหลุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ คือไม่ใช่แค่หลุด สองพันหกร้อย นะหลุด สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อีกต่างหากก็จอดกันตรงที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์เท่ากับว่านั่นคือราคาทองคำที่ลงลึกสุดระหว่างวันในการซื้อขายในรอบ สอง เดือนครับหรือนับตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะฮะนี่คิดดูสิครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ทองคำเนี่ยวืดเลยนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเป็นราคาทองคำรายสัปดาห์ที่ตกหนักลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และต่ำสุดในรอบกว่า ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับคือเป็นราคาทองคำรายสัปดาห์ที่เลวร้ายจริงๆนะครับและเมื่อคืนก็ทำว่าผมว่าหลายคนที่ติดตามชาร์ตทองคำออนไลน์ก็คงใจหนาวๆร้อนๆอาจจะบางคนจะภาวนาบอกว่าอย่าให้ปิดมันต่ำกว่า สองพันหกร้อย ก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะ Gold Future ก็เหมือนกันก็ถูกทิ้งเหมือนกันเมื่อคืนทองคำล่วงหน้า Gold Future ตก สิบเอ็ดเหรียญสี่สิบเซนต์ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะไรนะครับแต่ถ้ากับว่าตก สาม วันติดต่อกันฮะสำหรับ Gold Future และนั่นหมายความว่า สาม วันราคาทองคำในรูปสกุลดอลลาร์สหรัฐหายไป เก้าสิบเก้าเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์เรียกได้ว่าร้อยดอลลาร์มีคืนมาเป็นแค่ห้าสิบเซนต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตกไปประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีนะฮะที่ว่าเมื่อคืนนั้นลึกสุดระหว่างวันของ Gold Future ไม่ได้หลุด สองพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับดังนั้นสัญญาณที่เกิดขึ้นตรงนี้ชัดเลยครับว่ามีการเล่นดอลลาร์เนี่ยติดต่อกัน สาม วันทำการกันแล้วนะครับและเมื่อคืนที่ผ่านมาเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นนักลงทุนก็โถมเข้าไปซื้อต่อเนื่องยังคนเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ เดือนต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วถามว่าสัญญาณนี้จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับให้ดูในคืนนี้ เงินเฟ้อผู้บริโภคและเงินเฟ้อผู้ผลิตในอเมริกาประจำเดือนตุลาคมซึ่งจะประกาศออกมาในวันอังคารและก็ในวันพุธตามเวลาในสหรัฐอเมริกานะครับไอ้ตรงนี้มีสีสัน นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเวลาก่อนจะถึงวันที่จะประกาศพวกประเภทเงินเฟ้อการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะฮะรวมไปถึงอะไรต่างๆที่เป็นตัวเลขสำคัญพวกนี้จะมีการไล่ดอลลาร์เสมอถ้าท่านผู้ชมรู้ pattern ในการเล่นและการให้สัญญาณข่าวนะฮะนั้นแต่ว่าช่วงของ สาม วันที่ผ่านมาที่ไล่ดอลลาร์แรงเนี่ยคือมันมีแรงส่งมาจากทรัมป์เอฟเฟกต์เมื่อครบ เจ็ด วันในช่วงตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายนที่เป็นวันเลือกตั้งของอเมริกา เพราะตอนนั้นคือผลชัดเจนทรัมป์มานะครับนโยบายเป็นยังไงก็โถมซื้อดอลลาร์ไล่มา แล้วบังเอิญว่าวันที่จะประกาศไอ้เจ้าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ตอนต้นและกลางสัปดาห์ในช่วงนี้ด้วยเห็นไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือ pattern ของการไล่ดอลลาร์สหรัฐควบคู่ไปกับการทิ้งเงิน หรือว่าการทิ้งทองคำนี่คือเป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในทางกลับย้อนแย้งกันเนี่ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับขณะนี้เช็คดอลลาร์สหรัฐในแถบของเอเชียก็ยังแข็งค่าอยู่นะฮะและนั่นก็เลยส่งผลให้หลายคนก็ยังกังวลถูกไหมครับว่าถ้าคืนเนี่ยเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคประกาศออกมาแล้วเนี่ยถ้ามัน in line ตรงกับที่เขาคาดกันเอาไว้ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าแล้วก็หรือว่ามันต่ำกว่าทิศทางจะออกคนละทางเหมือนกันนะฮะดังนั้นถึงถามท่านผู้ชมครับว่า ทองคำในประเทศไทย จะหลุด สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำเชื่อหรือไม่เชื่อส่งนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อส่งมานะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นอาการอย่างนี้นักวิเคราะห์สถาบันการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเขายังมองนะครับว่าการปรับราคาของทองคำในช่วงระยะสั้นซึ่งก็ต้องพูดตรงๆเลยมันเพิ่งแปดวันหลังจากจบวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐถือว่าเป็นอาการของการที่ปรับฐานได้หรือไม่ตอนนี้ถ้าบวกกันจริงสามวันจะตกไปเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ลงลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับฐานอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าอาการกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าต่อยังมีอยู่ในระยะสั้นทุกคนยังมองระยะยาวกันต่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นตกลงแล้วเนี่ยปัจจัยถึงแม้ว่ามันจะชัดเจนไปแล้วแต่นโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะฮะและนั่นก็จะส่งผลให้ทุกคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับว่าไอ้ขั้นไปขึ้นภาษีเยอะนำเข้ามาแล้วคนอเมริกันซื้อของแพงขึ้นกลายเป็นว่าเงินเฟ้อก็ดิ้นได้ดื้ออีกแล้วกดไม่ลงจะเข้าเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะช้าไปอีกนะครับก็จะทำให้วงจรการลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้นมีสองอย่างคือหนึ่งช้ากว่าเดิมคือสอง ขึ้นเลยนะอันนี้คือสิ่งที่ตอนนี้เขากำลังมองแล้วเดี๋ยวต้องเคาะกันอีกทีนะครับถ้ามีความชัดเจนเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมองครับว่าไอ้ความต้องการจะซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีคงอยู่คงมีต่อเนื่องนะฮะแม้ว่าล่าสุดผมทำคลิปไปเมื่อวานแล้วก็จะพบว่าจีนหรือแบงก์ชาติจีนเองเอามือซุกกระเป๋าไม่ซื้อทองคำต่อเป็นเดือนที่หกติดต่อกันแล้วนะฮะดังนั้นก็ถือว่าความผันผวนเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกยังมีอยู่โดยเฉพาะภายใต้การนำของทรัมป์ สองจุดศูนย์ ตอนนี้ต้องดูกันดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ของจีนประเทศที่อยู่รอบข้างของจีนนะครับและประเทศที่เป็นฐานโรงงานการผลิตของโลกตอนนี้ก็เรียกว่านะ นอนไม่หลับ <laughs> ไม่รู้ว่าทรัมป์จะทำจริงตามนโยบายนั้นหรือเปล่านะครับดังนั้นสัญญาณนี้ลองดูกันต่อไปนะครับและทองคำก็ตกลงมาถึงสามวันติดต่อกันแล้วดูซิว่าจะสามารถไปต่อได้หรือไม่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อก็ส่งส่งกันเข้ามานะครับผมถามว่าท่านผู้ชมคิดว่าทองคำในประเทศไทยในรูปบาททองคำจะตกต่ำ สี่หมื่น บาทเชื่อหรือไม่เชื่อส่งนะครับ